ที่นี่คือตลาดบกแห่งแรกของกรุงเทพที่ทุกคนควรมาสักครั้ง วันนี้บอสจะพาทุกคนไปตะลุยกินตลาดนางเลิ้ง ตลาดที่มีอายุมากกว่า ร้อยยี่สิบ ปี ไฮไลท์ของที่นี่นะ
ปี
นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วบ้านเรือนแถวนี้เนี่ยเหมือนพาเราย้อนเวลาไปอย่างร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขนมเบื้องยวนที่สืบทอดกันมาเกือบร้อยเขายังใช้เตาถ่านแบบดั้งเดิมอยู่เลยครับ
บ้าน อย่างเลย ซึ่งปี
ที่ผมสั่งเนี่ยเป็นขนมเบื้องยวนแบบกรอบ เขาจะให้กินคู่กับอาจารย์ ตัวไส้เขาเนี่ยจะเป็นไส้เค็มแล้วก็มีถั่วงอกนะครับ
ตัว
ร้านชื่อย่าแช่มขนมเบื้องเสร็จเราจะพักไปดื่มกาแฟรอร้านอื่นเปิดตอน
กิน
สิบโมงแถวคลองแสนแสบครับร้านเขาจะชื่อว่า
ครับ
Coffee Context นะครับ คือร้านนี้เนี่ยน่ารักมาก เห็นวิวภูเขาทองกับคลองแสนแสบเมนูที่บอสสั่งเนี่ยจะเป็นอเมริกาโน่เมล็ดเอธิโอเปียนะครับ
ยังแสบ
จิบกาแฟเสร็จตอน สิบโมงผมกลับไปที่ร้านสอลุงโลดนะครับ เป็นหนึ่งในตำนานของตลาดสำหรับร้านนี้นะ
เลย
ผมอยากให้ทุกคนไปลองเป็นร้านสุด เพราะว่ารออาหารค่อนข้างนานมาก
ท้าย
เมนูที่บอสแนะนำเนี่ยเป็นบะหมี่เป็ด charcoal ตัวเนื้อเป็ดเขาเนี่ยไปย่างมานะครับ
ตัว
แล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โหแซ่บมาก
ส่วนมาก
เส้นบะหมี่สู้ฟันกำลังดีครับคุณภาพถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นร้านบะหมี่ชื่อว่าลุงเรืองนะครับ
เดิน
ร้านนี้ผมกินตั้งแต่เด็กเมนูที่ผมแนะนำเนี่ยคือบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ราดด้วยน้ำหมูแดงครับบะหมี่หมูแดงที่กลมกล่อมและลงตัวมากนี่คือคุณภาพหมดตั้งแต่เส้นหมูแดงหมูกรอบกระเทียมเจียวหอมมาก
เลย บอกเลยว่าเป็น ร้าน
ถัดมาเป็นอาหารชาววังโบราณที่หายากมาก ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำจากปลาย่างหรือปลาต้มนะครับแล้วกินกับเครื่องแหนมร้านนี้เนี่ยคุณป้าเขาจะรับแต่เงินสดนะมาถึงร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้งร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านเนื้อตุ๋นที่ผมชอบมากเพราะน้ำซุปเขาเนี่ยไม่มันจนเกินไป
มากครับ ร้าน มา ร้าน
แล้วเครื่องแต่ละอย่างเขานะหั่นมาชิ้นใหญ่ๆหนาๆเลย ลูกชิ้นเนี่ยใหญ่มากใครที่มีเรื่องประทับใจของตลาดนี้นะครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านคอมเมนต์เลยชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
สำหรับทุกคน ถ้า
repost ด้วยนะครับ สวัสดีครับ